โอเคครับ ก็วันนี้มาคุยกันเรื่องการ ฝึกใช้อาวุธปืนที่เรามีอยู่ประจำกายนะครับหรือที่ภาษาปืนเขาเรียกว่าปืนเพื่อการพาณิชย์นะครับปืนก็มีอยู่ 2-3 กลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าปืนที่ให้ประชาชนครอบครองเนี่ยบางทีเขาก็เรียกกันว่าปืนเพื่อการพาณิชย์นะครับปืนเพื่อการพาณิชย์ก็คือปืนที่ให้ประชาชนครอบครองนะครับส่วนปืนอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นที่ใช้ในราชการทหารราชการตำรวจหรือว่าถูกคัดเลือกอาจจะซ้ำซ้อนกันได้บางปืนบางตัวก็อาจจะใช้ทั้ง อนุญาตให้ประชาชนครอบครองได้แล้วก็ บางตัวก็เข้าประจำการด้วยในเวลาเดียวกันตัวอย่างเช่นก๊อก17ก๊อก19เนี่ย ก็ในหน่วยราชการทางภาคใต้เนี่ยหลายสิบปีละ20กว่าปีผมเคยเจอ น้องๆทหารแล้วก็ บริการผู้รักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญเนี่ยคุยกันถามว่าผมก็อยากรู้ว่าน้องๆใช้ปืนอะไรเขาบอกพี่แจกก๊อก19ครับผมก็บอกนึกว่ามีอะไรพิเศษนะครับอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะครับดังนั้นเนี่ยไอ้คำว่าปืนเพื่อการพาณิชย์เนี่ยก็คือปืนที่ประชาชนครอบครองได้ แต่บางตัวก็อาจจะไป เป็นปืนที่ประจำการในหน่วยราชการก็มีนะครับและถามว่าบางคนเริ่มต้นไม่ถูกนะครับจะมีคำถามทุกวันว่า จะเริ่มฝึกซ้อมยังไงกับปืนที่เราได้ซื้อมาแล้วเรายังไม่มีความรู้เพียงพอนะครับวันนี้จะพูด2เรื่องก็คือเรื่องที่1เราสร้างความคุ้นเคยกับปืนกับ2เรื่องที่เรา จะฝึกพัฒนายังไงที่ ใช้ปืนได้คล่องแคล่วขึ้นแล้วก็ประหยัดนะครับเพราะว่า ใน ระบบเนี่ยตอนนี้ทั่วไปเนี่ยการสอนเนี่ยมีหลายราคานะครับเท่าที่ผมเห็นมีกลุ่มหนึ่งสอนเนี่ยคุณเชื่อไหมเขาเปิดเลเวล1เนี่ยคือเลเวล1เนี่ยแค่ทำให้เรารู้จักปืนเองนะคุณรู้ไหมไปเรียนทีเสียเงินไป10,000พอเลเวล2ก็ เบาหน่อยก็เกือบหมื่นนะครับอันนี้เราก็ไม่ได้ว่ากันนะครับว่าเขาสอนอะไรไปบ้าง แต่ถ้าถามผมว่าบางท่านเนี่ยก็แค่เก็บเงินซื้อปืนนี่ก็จะแย่แล้วนะครับ ก็แทบจะหมดเนื้อหมดตัวไปแล้วบางคนเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเงินประมาณ100,000ไม่มีนะครับมันมีกันทุกคนแต่ว่ามันมีรายจ่ายอื่นนะครับจ่ายค่าบ้านค่ารถค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่ายค่ากินดังนั้นการจะซื้อปืนกระบอกเนี่ยไปถามเพื่อนๆที่ซื้อปืนหรือเพื่อนๆน้องๆหรือพี่ๆรุ่นก่อนๆเนี่ยโหกว่าจะซื้อปืนได้ไม่ง่ายนะครับมันต้องเป็นเงินที่เหลือจากค่าใช้จ่ายประจำวันพวกนั้นแล้วซึ่งค่าใช้จ่ายนั้นเกือบจะหมดแล้วดังนั้นเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องของการที่จะฝึกซ้อมปืน ยังไงอะซื้อมาแล้วใช้ไม่เป็นมีจริงนะเยอะด้วยนะครับ บางคนเนี่ยซื้อปืนมาแล้วใช้ไม่เป็นจริงๆนะเริ่มต้นไม่ถูก แล้วก็มาอยู่สนามเนี่ยก็ซื้อกระสุนก็ยิงเงอะเงอะเงินเงิน โชคดีบางสนามเนี่ยขออนุญาตเอ่ยชื่ออย่างทุปาเตมีเนี่ย เขาก็มีเจ้าที่ที่เป็นส่วนใหญ่จะเป็นนักกีฬาทีมชาติแล้วก็เป็นนายทหาร ที่มีความเชี่ยวชาญอันนั้นเขาก็จะมา train ให้ฟรีนะครับอย่างทูปะเตมีสมัยก่อนผมก็ ยิงที่อยู่ที่นี่ก็หลายสิบปีนะครับเกิน30 ปีนะครับแล้วก็สนามอื่นหัวมงหัวหมากอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยก็กำลังจะบอกว่าบางคนเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในส่วนกลางนะครับไม่ได้อยู่ส่วนกลางที่กรุงเทพหรือปริมณฑลบางสนามก็โชคดีก็มีเทรนเนอร์เขาดูแลให้คุณก็พยายามฝึกซ้อมแต่บางสนามไม่มีเลยนะเคว้งคว้างนะเข้าไปแล้วคุณต้อง ช่วยเหลือตัวเองหรืออาจจะใช้เพื่อนๆในสนามนะครับวันนี้ก็เลยจะมาพูดคุยว่าเอ๊ะจะทำยังไงหนึ่งจะฝึกใช้ปืนที่เราซื้อมานั้นเนี่ยอุตส่าห์เก็บเงินซื้อเนี่ย ให้พอใช้ได้ใช้คำว่าพอใช้ได้กับ2คือ ใช้โต้ตอบต่อเมื่อมีภัยเนี่ยได้พอสมควรและประหยัดนะครับอย่างเช่นตัวอย่างเนี้ยก็เป็น CZ75 แล้วมีหลักการที่จะใช้ปืนนะครับ บอกนิดนึงคือถ้าคุณเลือกปืนไม่ถูกหรือคุณกำลังจะเลือกปืนเนี่ย ก็ให้ดู คนส่วนใหญ่นะครับคนส่วนใหญ่ใช้อะไรส่วนใหญ่ปืนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับสินค้าตัวอื่นปืนเนี่ยถ้าคนส่วนใหญ่ใช้แล้วใช้ดีเนี่ยตลาดมันจะไม่เงียบนะครับอันนี้ต้องขออนุญาตอย่างเช่นปืนลูกโม่เนี่ย ของไทยเราว่าถ้าสมิธปั๊บจบเลย อาจจะมียี่ห้ออื่นดีกว่าสมิธนะหรือว่า ใกล้เคียงแล้วกันไอ้ดีกว่าคงจะหายากอาจจะมียี่ห้ออื่นใกล้เคียงสมิธแต่ถ้าคุณไม่รู้จะใช้อะไรจริงๆอ่ะแล้วก็คิดไม่ออกเนี่ยก็ใช้สมิธอันเนี้ยเป็นหลักง่ายๆเลยว่าคุณจะเลือกซื้อปืนสองอย่าง automatic เนี่ยคุณ ถ้าปืนเหล็ก CZ ดีไหมโอ้โห ผมเกิดมาผมก็ได้ยินมาแล้วนะอย่างเงี้ยก็ใช้ได้แสดงว่าหูมันยืนอยู่ในตลาดมานานมากอันนี้เป็นหลักวิธีการเลือกซื้อปืนก่อนเลยสิ่งแรกแล้วก็ อย่างถ้าเป็น 1911 อันเนี้ยมันอยู่มาเป็น100 ปีเลยถ้าเป็นทรงเดิมเป็นโครงเดิมเนี่ยซื้อได้เลยเพราะกลไกในส่วนใหญ่เขาซื้อโน้ตฮาวกันแล้วก็เอามาผลิตซื้อแบบแผนการผลิตมาอันนั้นเนี่ย อะไรก็เยอะนะปืนที่1ติดตลาดมานาน1มีอะไรเยอะ2เชื่อถือได้ส่วนปืนบางยี่ห้อบางประเทศเนี่ยเข้ามาแล้วก็หายเงียบไปเป็นช่วงๆเห็นไหมนี่เป็นวิธีการเลือกพื้นฐานเลยนะครับอย่างปืนสั้นก็มีอย่างก็หลายยี่ห้อดีๆนะครับแต่นี่ผมยกตัวอย่างคุณฟังตลาดว่าตลาดเขาใช้อะไรกันส่วนใหญ่ปืนยาวก็ง่ายๆลูกซอง นะ อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขานะก็เลมิงตันวินเชสเตอร์อะไรพวกนี้นะครับหรือว่ารุ่นหลังๆของทางโซนตุรกีดีๆก็เยอะแยะไปนะครับอย่างฮัสซานเนี่ยอันนี้ผมบอกเลยนะมี FC ถาม เวลายิงเร็วเนี่ยคุณเชื่อไหมเขาลื่นไหลกว่าปืนยี่ห้อเทพๆหลายยี่ห้อเลยนะครับเขาลื่นไหลมากเขาคลายปลอกได้ดีมากอันนี้เราก็ต้องค่อยๆไปฟังตลาดนะครับทีนี้พอเราสมมติเราซื้อ CZ มากระบอกหนึ่งมันใช้งานยังไง CZ ก็คือปืน double single ในกรณีปืนเก็บไม่มีกระสุนนะครับทีนี้ว่าเราก็ต้องเข้าใจว่ากลไกเวลาเขาใส่ magazine เป็นยังไงสมมติเราใส่ magazine ปั๊บปืนเนี่ยถ้าไม่มี magazine เนี่ยดึงปั๊บเนี่ยมันต้องค้างสไลด์ หนึ่งดูการปฏิบัติการทำงานก่อนแล้วพอเราถ้าค้างสไลด์ปั๊บถ้าเราปลดค้างสไลด์ปั๊บเนี่ยมันต้องวิ่งกลับโอเคเนาะเราเหนี่ยวไกปั๊บมันต้องวิ่งด้านได้โอเคนะครับอันนี้เป็นการตรวจปืนรอบได้สองถ้าเราดึงปั๊บเนี่ยมันต้องไม่ค้างสไลด์ถ้าแม็กไม่อยู่นะครับมันก็ต้องวิ่งกลับแต่เราดูถ้าปืนตัวนี้ safe แม็กไหมยิงปั๊บก็ลั่นได้นะครับอย่างเงี้ยเราก็ลองดูหนึ่งล้างนกได้ไหมปั๊บนะครับเดี๋ยวใหม่นะครับแล้วก็ดูง้างนกปั๊บต้อง safe ให้ได้ safe ได้ปั๊บเหนี่ยวไกได้ไหมเหนี่ยวไกไม่ได้นะครับต้องอย่างนี้กด safe ลงปั๊บเหนี่ยวไกได้ไหมอย่างเงี้ยปั๊บเนี่ยเราก็รู้วิธีการใช้เบื้องต้น แล้วปืนเนี่ยทำงานยังไงยิง double ได้ไหมสมมุติผมนิ้วนะก็ยิงได้นะครับพอง้างปั๊บเนี่ยมันจะฟาดอะไรครับ ฟาดแล้วทีหนึ่งถ้าง้างซิงเกิลเป็นไงทำไมมี2อย่างซิงเกิลไกก็จะเบาลงเมื่อสมมุติว่าคุณยิงนัดแรกเนี่ยคุณยิง double ปั๊บเนี่ย พอคุณยิง double ปั๊บเนี่ยเวลาคลายกระสุนนะคลายปลอกมันจะวิ่งวิ่งปั๊บมันจะง้างซิงเกิลให้คุณต่างกันยังไงคือไกซิงเกิลก็จะเบากว่านะครับไกซิงเกิลสมมุติ4ปอนด์ไก double ไม่เกิน12ปอนด์อย่างเงี้ยแล้วเวลาคุณยิงไกซิงเกิลเนี่ยก็ต้องเปี้ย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 ไปมันก็จะเบากว่าแต่ถ้าไก double เนี่ยนัดแรกคุณก็ต้องกั้นใจเหนียวหน่อยกึ๊บเนี่ยเหนียวแรงๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเวลากระสุนเนี่ยดูกระสุน ก็ถ้าถามผมนะในระดับการป้องกันตัวเนี่ยอย่างหัวดำเนี่ยหัวดำเนี่ยเป็นลูกซ้อมอยู่ตามสนามใช้ได้นะครับใช้ได้ก็ยังใช้ได้แต่ถ้าลูกจริงอย่างเงี้ยก็มีหลายหัวเป็นหัวรูทรงแหลม หัวรูทรงมนหัวรูทรงสั้นนะครับแล้วก็มีจีบทุกหัวอย่างเงี้ยก็ใช้ได้หมดแต่ถ้าไม่มีจริงๆนะซ้อมแล้วก็ใช้ลูกพวกเนี้ยแล้ววิธีการยิงปืนในสนามเนี่ยไม่ต้องยิงเยอะนะครับเซียนปืนหลายสิบปีแล้วผมก็อ่านหนังสือแปลนะครับผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเลยอ่านหนังสือแปลเนี่ยระดับแชมป์โลกเนี่ยเขาพูดว่าใครก็ตามที่ยิงปืนได้ปีละ 50,000 นัดเนี่ยต้องยิงแม่นแต่เราไม่ต้องยิงมากขนาดนั้นแต่เขาก็ให้เงื่อนไขที่ได้จะท้อถ้าต่างชาติเนี่ยกระสุนก็ถูก เขาบอกว่า เรายิงปืนให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะบ่อยได้ แต่ไม่ต้องเยอะเช่นสมมติว่าผมมาสนามวันนี้ผมยิงสัก15 นัดหรือ10 นัดพอแล้วครับ แล้วถามว่าเอาแล้วมันจะทำให้เราเก่งได้ไงเรายิงเสร็จเราก็เป้าไปเนี่ยไปวิเคราะห์นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาเรายิงเป้าเนี่ยนัดหนึ่งตึ้งนัดสองนัดสองพยายามกดลงมันจะกินต่ำพอนัดสามขึ้นสูงแล้วเราก็ไปนั่งวิเคราะห์ว่าไอ้เป้าที่เรายิงไปตะกี้เนี่ยสูงต่ำเป็นยังไงวิเคราะห์แล้วจะได้รู้พฤติกรรมการยิงของเราแล้วก็เอากลับมาพัฒนาครับเดี๋ยวมาดูตอนยิงครับวันนี้บรรจุไป4 นัด เราจะฝึกยิงว่า ซ้ายสัก2 นัดขวา2 นัดตอนนี้ปืนอยู่ในปืนไม่มีลูกนะวิธีการบรรจุนะครับใส่เข้าไปนะครับเนี่ยใส่นะครับ แล้วทีนี้เราก็ดึง สไลด์ พอดึงสไลด์เนี่ยจะเห็นว่านกง้างนะครับเราก็จะมา safe ก่อนผมจะ safe นะครับ safe ปั๊บเนี่ยจะเหนียวไม่ได้นะครับเนี่ยจะเหนียวไม่ได้นะครับ safe แล้วนะครับเราก็รู้จักปืนนะครับและนี้พอเราปลดออกนะครับปลดออกเนี่ยมันก็จะเป็นไกซิงเกิลแต่ว่าถ้าเราอยากรู้ว่าไก double เป็นไงเนี่ยเราก็ลดนกลงก่อนลดนกด้วยการเหนี่ยวจับหางนกไว้นะครับแล้วก็เหนี่ยวไกนะครับแล้วค่อยๆวางนะครับทีนี้จะยิงด้วยมือขวาเป็นการลดนกนะครับ ดูนะครับ จับเวลาเล็งศูนย์เนี่ยให้ศูนย์หลัง2จุดศูนย์หน้าจุดหนึ่งเนี่ย3จุดเนี่ยไปเรียงบนเป้าหมายที่เราต้องการนะครับยิงด้วย double นะครับมือขวานะครับ ระยะประมาณ8เมตรครับ ระยะประมาณ8เมตรครับ กินต่ำนะครับไอ้ double จะยากหน่อยแต่แล้วเราก็มายิงด้วยมือซ้ายนะครับก่อนจะยิงด้วยมือซ้ายเราอยากรู้ว่าปืน double เป็นไงเราก็จับหางนกไว้นี่จับหางนกนะครับแล้วก็เหนี่ยวไกแล้วค่อยๆวางนะครับ วิธีการลดนกเนี่ยผมทำให้ดูใหม่บางคนน่ะลดไปพร้อมกับวางด้วยเนี่ยอันนี้หวาดเสียวนะครับเวลาคุณง้างนกเนี่ยคุณจับนกไว้ข้างล่างก่อนอย่าเพิ่งปล่อยมาแล้วก็เหนี่ยวไก พอเหนี่ยวไกสุดแล้วเนี่ยค่อยๆวางไปเบาๆนะครับโอเคยิง double ด้วยมือซ้ายนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะ safe นะครับวิธี safe แล้วเราไปดูเป้ากันครับผมปิดกล้องตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคไปดูเป้านะครับ ตอนนี้ปืน safe อยู่นะครับสังเกตว่ามือขวาเนี่ยเราปรับตัวไม่ได้เป็นนัดแรกยิง double ระยะ8เมตรก็จะเข้าต่ำกว่าเป้าหมายส่วนมือซ้ายเข้ามาที่นี่ ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราจะลงปลด safe แล้วก็ยิง single ซึ่ง double ตะกี้ได้ประมาณ12ปอนด์ก็จะเข้ายากหน่อยเขามีไว้เวลาชักแล้วยิงด่วนนะครับเพราะว่าเวลาเราพกปืนเนี่ยเราไม่ปลด safe ลงนะครับเวลาพกปืนจริงๆเนี่ยเราก็ เหมือนเดิมนะครับผมจะทำให้ดูใหม่การลดนกคือจับหางนกกดลงไว้แล้วเหนี่ยวไกก่อนเหนี่ยวก่อนเนี่ยผมเดี๋ยวมาเหนี่ยวก่อนอย่าเพิ่งวางแล้วค่อยๆวางบางคนชอบทำพร้อมกันมันอันตรายเนี่ยผมวางแล้วมือยังเหนี่ยวไกนะครับไม่เป็นไรนะครับเห็นไหมนะครับเป็นวิธีโอเคสักพักหนึ่งเรายิง double ไปแล้วเราจะยิงซิงเกิลนะครับเราจะลองง้างนก ตอนนี้ง้างนกนะครับลองทดสอบ safe ได้นะครับ safe ได้ยิงไม่ออกนะครับ โอเคปลด safe นะครับ ยิงด้วยมือขวาครับเมื่อสักพักยิงไกล double 12 ปอนด์ตอนนี้มือขวาไกลซิงเกิลประมาณ4ปอนด์ดูนะครับ โอเคเข้าไปที่6นาฬิกากลับมามือซ้ายครับ กลับมือซ้ายนะครับซิงเกิลนะครับเป็นไกซิงเกิลนะครับอาซ้ายอยู่นะครับ โอเคไปดูครับอันนี้ปืนค้างสไลด์ปืนหมดแล้วนะครับ พอเรารู้จักปืนนะครับ พอเรารู้จักปืนแล้วเนี่ยหนึ่ง มือขวาเข้ามาได้เป้าหมายใกล้เคียงจุดที่ตำแหน่งที่ต้องการส่วนมือซ้ายเข้านี่จะเห็นความแตกต่างไหมครับมือขวา double เนี่ยเป็นนัดแรกที่เริ่มยิงการเข้าสนามก็จะไม่ดีพอมือ ซ้าย double ก็ยังไม่ได้ทางตามต้องการ แต่พอมือขวาเนี่ยเราเริ่มหนึ่ง recoil เริ่มอะไรเริ่มร่างกายเริ่มตื่นนะครับ แล้วก็ ขวาอยู่นี่ซ้ายอยู่นี่นี่คือ single single ขวาซิงเกิลซ้าย double ขวา double ซ้ายนะครับประมาณนี้แล้วก็มีการทดสอบการยิงเร็ว เวลายิงเร็วอ่ะอย่าใส่ลูกเยอะ อย่างนี้เราจะใส่ 2 นัด เพราะว่านัดแรกเป็น double นัด2ซิงเกิลจะได้รู้พฤติกรรม แล้วเมื่อหมด 2 นัดเนี่ยปืนจะค้างสไลด์ปืนจะปลอดภัยนะครับอย่าใส่เยอะมันไม่มีประโยชน์นะครับโอเคนะผมจะทดสอบนะครับ ด้วยลูกซ้อมนะครับปลอกเหลืองหัวดำนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่ไปเยอะเนี่ยก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะครับ โอเค ผมวางตรงนี้ก่อนนะครับ ทีนี้ใส่2นัดนะครับ แล้วก็ฝึกทักษะ ปืนเนี่ยสามารถปลดค้างสไลด์ทดสอบการปลดค้างสไลด์ครับ โอเค ปืนมาแล้วครับลดนกให้ดูอีกครั้งนะครับ ฝึกการลดนกจับนกกดลงไว้นะครับ กดลงไว้เลยเนี่ย แล้วก็เหนี่ยวไกให้สุดครับพอเหนี่ยวไกสุดค่อยๆค่อยๆไปนะครับ ไม่มีอะไรครับเนี่ยมือยังเหนี่ยวไกอยู่เลยนะครับ โอเค ปล่อยแล้ว นัดแรกจะยิงด้วย มือขวาไกแรกคือตอนนี้นกชิดโครงเป็น double นะครับ แล้วก็มีไกซิงเกิลตามแค่2นัด ทำไม2นัด เพราะจะได้ปลอดภัย เพราะว่าบางคนฝึกใหม่ๆจะตื่นเต้น มันจะล้ำไปจะยิงครับโอเคนะครับ ทดสอบการชักนะครับชักปั๊บยิง ปั๊บยิง เห็นความแตกต่างไหมครับ ระหว่าง ตัวนู้นที่เรายิงอ่ะได้เป้าหมายแต่มันไม่ได้เลยนะครับ เป็นมือขวา ก็แต่ว่าถามแนวกลางเนี่ยผมสามารถเล็งแนวกลางได้ แต่ไม่สามารถคุมปากลำกล้องได้ แต่แนวกลางเนี่ยคือผมไม่ได้หันปืนซ้ายขวา แต่มันมีปัญหาว่ายกขึ้นลงเห็นไหมเรากลับไปบ้านแล้วก็นั่งจิบกาแฟแล้วก็คิดว่าทำไมข้าพเจ้าไม่สามารถทำเรื่องนี้ได้โอเคเดี๋ยวลงมือซ้ายครับนี่เป็นการฝึกนะครับ ไม่ต้องไปฝึกที่ไหนเราฝึกเองแล้วจะประหยัด นะครับ แล้วก็จะมาทดสอบโอเคนะครับ เดี๋ยวจะลองด้วยมือซ้ายนะครับ เข้าไปนะครับเห็นนะครับ มือซ้ายเราทดสอบปลดนะครับปลดเสร็จลดนกให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเหนี่ยวไกกดไว้เหนี่ยวไก แล้วก็ค่อยๆวางเนี่ยมือยังคาไกอยู่เห็นไหมมือชิดไก โอเคครับมาลองนะครับ เดี๋ยว ยิงด้วยมือซ้ายมั่งนะครับ ไกแรกเป็น double นะครับนกชิดโครงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวซิงเกิลตามเลยนะสองนัดจะได้ปลอดภัยนะครับ พร้อมครับยิงครับ ไกลว่ามือซ้ายเนี่ย ใกล้ละคืบหนึ่งนะครับ แต่น่าจะออกข้างไปอันหนึ่งนะครับเนี่ยเห็นไหมเวลาเรายิงช้าอยู่ในสนามเนี่ยมันยิงง่ายมันเข้าเป้าหมาย แต่พอเรายิงเนี่ยได้นัดเดียวนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆฝึก เพราะว่าปืนเราเนี่ยเวลาพก double ผู้ยิงฝึก2นัดครับ อันนี้เป็นว่าตีดึงปลดทางสไลด์ก็ได้นั่นแหะตัวหน้า ครับไก ก็เริ่มฝึกนะครับ2นัด นะครับ เนี่ยมันจะได้รู้จัก recoil ของปืนนะ ครับไกก็เริ่มฝึกนะครับ2นัด ครับ เนี่ยมันจะได้รู้จัก recoil ของปืนนะ โอเค ครับ โอเค เราจะปลดทั้งสไลด์แล้วก็ จะยิง double ก่อนนะครับเป็นฝึกการชักเร็วนะครับ นัดแรกมือซ้ายเนี่ย ยิงด้วยไก double แล้วก็ต่อด้วยไกซิงเกิลนะครับ ลดนกเหมือนเดิมลดนกเหนี่ยวไกแล้วก็วางแล้วก็กลับมามือขวานะครับ มือขวานัดแรกไก double นัดสองไกซิงเกิลครับผม มือขวานัดแรกไก double นัดสองไกซิงเกิลครับผม นะครับเห็นลงตรงแต่ว่าใกล้ไปนิดหนึ่งนะครับฝึกประมาณนี้ ฝึกเรื่อยๆวันหนึ่งเนี่ยประมาณแค่นี้แล้วเราก็จะพัฒนาครับผม